สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการประกอบแผ่นพื้นสำหรับทำรั้วกันค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้พาไปดูวิธีการทำคานคอดินและเข้าแบบเทคานเสารั้วตัวไอ คลิปนี้เราก็จะพามาดูการยกแผ่นพื้นขึ้นประกอบนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เห็นวิธีการขุดหลุมและก็เทคานก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการขนย้ายแผ่นพื้นสำเร็จรูปค่ะ จากนั้นช่างก็จะทำการยกแผ่นพื้นขึ้นประกอบนะคะ โดยเราจะยกแผ่นพื้นขึ้นวาง2แผ่นนะคะต่อช่อง คลิปนี้เราไม่มีรถช่วยยกนะคะ เราจะยกกันเองทั้งหมดทุกแผ่นเลยค่ะ แผ่นพื้นที่กำลังประกอบอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นพื้นความยาว2เมตร50ส่วนความกว้างก็จะเป็น35เซนค่ะ สำหรับค่าอุปกรณ์ในการทำรั้วในจุดนี้นะคะ ความยาวของรั้วประมาณ40เมตรค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ค่าอิฐค่าทราย ค่าเสา ค่าแผ่นพื้น ทั้งค่าเหล็ก สำหรับทำคานนะคะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทค่ะสำหรับค่าอุปกรณ์นะคะ สำหรับค่าแรงช่างนะคะ ช่างก็จะคิดอยู่ที่ ช่องละ 1,500 บาทค่ะ ข้อดีของการทำรั้วแบบนี้นะคะ ก็จะ ติดตั้งง่ายและรวดเร็วค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องซันก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 5 วันค่ะ หลังจากที่เราวางแผ่นพื้นครบทุกแผ่นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการจัดระเบียบแผ่นพื้นกันค่ะ โดยจะจับให้แผ่นพื้นนั้นตั้งตรงทุกแผ่นเลยนะคะ เมื่อจัดระเบียบแผ่นเสร็จแล้วเราก็จะทำการโบกปูนค่ะ โดยจะโบกปิดตามร่องข้างเสาแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ